เดย์เราเลิกกันเถอะ
ทำไมวะ เรามันไม่ดีตรงไหน เราทำอะไรผิด
จริงๆเดย์ดีนะ ดีกับเราทุกอย่าง คอยใส่ใจดูแลเราอย่างดี
ไม่ว่าเธอจะขออะไรเราก็ให้เธอทุกอย่างแล้วทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้วะ แล้วที่ผ่านมามันคืออะไรวะ เฮ้ยเรื่องเป็นอะไรวะโดนแบนทิ้งว่ะ
เฮ้ย ทำอะไรกันวะ
อย่ามายุ่งสิวะ
รู้ไหมพวกนายทำแบบนี้มันส่งผลเสียต่อพวกนายยังไง
เมื่อมีการเสพสิ่งเสพติดเข้าสู่ร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นวิธีการกิน ฉีด สูบ ดม หรือวิธีการใดๆก็ตาม จะส่งผลเสียต่อร่างกายและจิตใจของผู้เสพที่สำคัญ สี่ ประการ คือ หนึ่ง จะเกิดความต้องการการเสพทางร่างกายและจิตใจอย่างรุนแรง สอง มีความจำเป็นต้องเพิ่มขนาดหรือปริมาณของสารเสพติดนั้นเรื่อยๆ สาม เมื่อถึงเวลาเสพแล้วไม่ได้เสพ จะเกิดอาการขาดยา ทำให้เกิดความทรมานทั้งทางร่างกายและจิตใจ สี่ สุขภาพร่างกายและการทำงานของระบบอวัยวะต่างๆทรุดโทรมลง
รู้แบบนี้พวกนายยังกล้าเสพกันอยู่อีกไหม
ไม่อ่ะ พวกเราไม่กล้าเสพกันอีกแล้ว
เลิกวันนี้ยังไม่สาย สังคมพร้อมที่จะให้โอกาสพวกคุณเสมอ มาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันนะครับ
มาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันนะครับ